ไปบ้านลูก
ไปเด้อพี่น้องไปสักทุกคนเนาะ
กำลัง
กำลัง
สิ
อาหารว่าง
อะไร คือว่าวันน่ะทางมาวางเนาะ ให้มันสูงขึ้นกว่าเก่า
จะสิเปิดให้เกิดกล้องหน้านะ
อุปกรณ์เฮาพี่น้องเอ้ย เราต้องเอาทางมาวางเลย
อ่ะอุปกรณ์
นำเสนอเมนูพี่น้องเอ้ยต้มน้องเชอรี่ แซ่บคักๆละมื้อนี้สิกินน้องเชอรี่ <laughs> พาแม่ม่านกินน้องเชอรี่ก่อนพี่น้องเอ้ย คนท้องคนไส้ ระวังตามันนะลูก
เอาตามันออก
อะไร
มากินตามันเลยพี่น้องเอ้ยแจ่วเฮากัน เจ็ดรสแปดรสเก้ารสสรุปแล้วบ่มีจักรสพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมนี่จ้ะ
มีรสเดียว
รสยังรสเดียว
เฮ้ยสามรสแจ่วสามรส
กระเทียมพริก
เผ็ดเผ็ดหวานเปรี้ยวเค็ม เผ็ดหวานเปรี้ยวเค็มห่วย สี่รสพี่น้องเอ้ยแจ่วสี่รสเด้อนี่เด้อ นะ จวดจาดนำกันมึงดูทานผู้ชม ต้มน้องเชอรี่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่ น้องเชอรี่มีแต่อ้วนๆทั้งนั้นเลยฮะอวบๆอ้วนๆห่วย โยนปันบ่เฮ้ย
นอนถึงแล้วละ
ลูกสาวกันยังว่าบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย สังเกตสีหน้านางคือคนอากตื่นแต่นอนนี่ บ่ หากตื่นแต่นอนเมื่อคืนนี่บ่ได้รับได้นอนบ่
นอน
นอนเมื่อคืนอยากนอนอีกซั่นน่ะ
นอนดี
นอนซื่อๆ ไม่นอนอะไรนอนซื่อๆตื่นแต่เช้า เพราะ ตื่นเช้าก็เลยอยากนอนอีก
มามาพี่น้องเอ้ย อาหารว่างอาหารว่างจ้า
อาหารว่างแล้วมันนี่ว่างไม่ได้ไปทางไหน
เพชรตีลาดอน เพชรเยอะ หื
เฮ็ด
เบิ่งสกินให้เบิ่ง ใส่ ลูกโตๆนี่ตัวใหญ่ๆ
อีกแล้วนะ ที่ได้รามนะ
ตามันก็อยู่นี่แหละนี่แหละนี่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 
อืมอืม อืม นี่แหละนึกออก ไปไหน
อ๋อกระยานเมานะครับบ่ยานเมากินโลด
กินแล้ว
คือพ่อนี่
จะได้กินเลยปะ
พ่อนี่กินเลยนะพ่อนี่บ่ได้
กินเลย
อืม
ยานเมา
อืมถ้ามันเมาได้จ้ะเห็นจังได
ยกถิ่มเลย
มันบ่มีดีกรี
เคยมาจากเถื่อเขา
อืม อืม
เอีย
ใหญ่ หอยอยู่บ้านเฮามันถือได้พี่น้องเอ้ย บอกว่ามันไก่มันไก่อันสุย มันก็เลยถือ เนาะ ขายถือขนาด สามทงสี่ทงหาพันหาพัน หรือว่ายี่สิบบาทยังบ่มีใครอยากซื้อ
อืม
มาที่ไร
<laughs> ถ้าอยู่ที่บ้านใหม่นะบ่มี บ้านลุงพง
มีขาย
มันมีขาย แต่ตลาดบ่เคยเห็น เนาะ
มีขายแล้วก็บ่มีกิน
อืม
น้องเชอรี่นะมีแต่น้องกระต่าย
อือ
มันไปเป็นงมเนาะ
อืม
เอาไปงมก็จะได้กินอยู่หอยหอยกระต่าย
อื
ยังไม่ได้ไป
ม
รอให้น้ำขึ้นก่อน
คุณชาย
ว่าแม่ไปหาใหม่เดี๋ยว เรามันเก็บมาเหมือนเลยถั่วหนึ่ง
โว้
อืม
น้ำนั่นแหละ
ยำกุดกุดเลยพี่น้องเอ้ย มันแข็งแข็งไหม บอลอันนั้นมันอ่ะ
อะไร
บอลว่าตามันอ่ะยำแล้วมันแข็งแข็งเลยนะบุ เอาออกดีกว่า
ตามันน่ะออก
กินแล้วมันแข็งแข็ง แล้วยำไปแล้วมัน บ่คักในปาก
กินจังหาหน่วยเนี่ยก็อิ่มแล้วมันจะวัวยังไง
ไปกินอยู่ซุยซำนี่บ่เป็นแสนผมบอก
อืม บ่เว้าแล้ว บ่เว้านะซุยนะบ่ไปเหยียบมันอีกแล้วไปเหยียบอยู่แต่ว่าบ่เข้าไปกินนะนะฮะ <laughs> อย่าบ่มีเงิน
มีเงิน
โพด
มีเงินหลายสิเขาไปกินอยู่ กับข้าวเขามันก็แซ่บอยู่มันก็ใช้ได้อยู่
แซ่บ แซ่บกับเขาทางเผ็ดเห็ดรสชาติในฝั่งนั้นเลย รสชาติเขาเห็ดเห็ดแซ่บ แต่มันแพงเกิน แพงเกินสูบเอาไว้พี่น้องเอ้ย
แพงก็บ่เยอะ
สำหรับเฮา มันนอกเนาะ มันบ่มีรายได้อีกยังไปกินแบบนั้นโอ้ ตายพอดี แพงเกินไป
ตอนแรกจะคิดว่าสิบ่แพงบะ
บ่มีธุรกิจหยังนี่บ่กล้าไปกินมันดอก
จะคิดว่าจักพันแหม
ฮะ
เจะคิดว่าจานหรือจักพันตอนแรกนะ
ห่วย สั่งข้าวสั่งราดข้าวสามจานเนาะ ก็สิอยู่ประมาณสามสิบกว่าพันเนาะเรา
แล้วค่ะ <laughs> ก็หายอ่ะ
ปาไป ใบแสนบ่พอครับ <laughs> เงินแสนหนึ่งบ่พอกับข้าวสามอย่าง ตกใจ
ราดข้าวซื่อๆบ่แม่นกับข้าว เฮ็ดราดข้าวมากินซื่อๆ
ปลาหมึกราดเขา ปลาหมึกผัดพริกแกงราดเขาเนาะ จานละร้อยบาท
อืม
ร้อยกว่าบาท
ประมาณพุ่นแล้ว ร้อยกว่า
ร้อยกว่าบาท
สามสิบห้าพัน
แซ่บอ่ะ
โหดโพ บ้านนี้เขาผัดกุ้ง
หืมว่าไง ว่า
ผมคุยนะ
เขาผัด
ว่าบ่ทิมลงไปทิมหมดด้วย
เขาผัดกุ้งจานหนึ่งเนาะ
ผมคุยเพราะ แหมพออยู่
ข้าวผัดกุ้งข้าวผัดกุ้งนะจานละร้อย ผัดพริกแกงนะจานละร้อยกว่าบาท
หอยนี่กินกับตำบักหุ่งกับแซ่บเลยเนาะ
อืม
มันแข็งพี่น้องเอ้ยตามันนี่เอาออกดีกว่า
อิ่มแล้วค่ะ
กินแล้วมันแยะๆ เผ็ดตีไร
เผ็ด
อยากกินเผ็ดไร
กูได้เห็นอันเนี้ย
เห็นยัง เออแล้วเธอคิดว่าใครทำ
เจ้า
แน่
เผ็ดบ่บ่
อืม
พริกงันเนี่ยมันเผ็ดนะ ฮะ
ยาอะไรจ้ะน่ะ หืม
อืม
คือว่าเคยเบื่อหอยอ่ะ
เคย ตอนนั้นกินบ่เอาตา
อืม
กินหอยบ่อันหอยนี่บ่เคยเบื่อตายักเถื่อ รอบน่ะเบื่อ เกือบ
เบื่อย้อนบ่เอาตามันออก
<laughs> อยากรู้รสชาติเหรอ แม่มันบอกเอาตาดอกเลยเลยเบื่อโอ้ยเบื่อเป็นได้เบื่อ
เอาพี่น้องอ้าปาก อ้าปากไหม
อย่าเลย
น้ำน้ำมาดิ
อ่ะ
หอยไข่นอกหน่วยนี่เบิกกินไข่มัน
กินมาไข่
ฮะ
กิน กิน ไปหอยสิ เข้าไปตลาดเหมือนนะตลาดบ้านเรานะ ไปบ่ทันนั่นป้าได้ฮะ ป้าเบิด
มีบ่ปลา
โอ้ยมันสิอึดเนี้ย เหลือแต่ปลาตัวน้อยๆเบิด จำแต่น้ำ
เผ็ดบ่ เพชรกำหอดเนาะ เข้ากันปานหยัง อำลำอำลำอยู่ นั่นมาอยู่บ่ได้อันนี้ไปก็ได้ ที่ไปเพียงสำนีพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ลุงกดมากระดิ่งกับป้าลุงเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเราไปแล้วสบายดีจ้า
ได้ดี
เผ็ดแห้งเนาะ
สบายดีพี่น้อง